มีแฟนไปล่ะ บ้านคือสิรอเนาะ ตี โอ้ยแล้วคือเพิ่นนั่นไปล่ะเพิ่นลูกไผ่เพิ่น อิหยังนะ เป็นหยัง เออหึงหึงทุกวันหึงตลอดเวลา ไอ้บิ๊กเนาะอืม ดีเสียงหลานล่ะยุ่งหลานคอยไล่สดยุแข่งเขาเลยบ่รับ อะไรนะลูก อู้อีแก่อีแก่เหรอ งูอยู่ในนั้นเหรอลูก เฮ้ยน้องพลอยดื้อเลยซะของอีกแล้วนี่คือของนี่เก็บบ่ได้เลย ซะอย่างเดียว อืมเมื่อเช้านี่ <laughs> ก็สิมัดผมได้หุ่นไปอีกแล้วหุ่น อืมนี่กำลังดื้อกำลังเหมือนนี่กำลังน้ำตลอดเวลานี่ โว้ยดอกเพชรดอกเพชร <laughs> ใส่ยันตาไปแล้วหุ่น <laughs> เออเออเพื่อนอ่ะไปไล่โซน้ำก้นไอ้โซน้ำก้น อันมีพี่เลี้ยงอยู่ไอ้โซผู้นึงอยู่นี่ติดอืม อ่า จ้าจ้าโอเค จ้าจ้า จ้าจ้า ฮะ ปัดแล้ว ถูเมื่อคืนนี่ บอบอถูดอก แมลงจังถู โอ้ว่าแม่นเออใบ ไปเฮ็ดอันนี้ล่ะบัดนี้ บัดนี้มื้อนั้นบัดนี้ฝนบ่มีแดดจักเทีย ข้อยก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้บัดนี้ข้อยเลยตากเมื่อวานนี่เจ้าว่า ไปไหนลูก โอ้ยไปไหนลูกไปไหนเอาจะไปดูโทรทัศน์ เอาเอามาหม่ำให้น้องกินนะ โอ้ยเขาเบาแล้วขอกระล่างอันนั้นบ่ทันได้เลี้ยวตัว ฮะ ล่างอันขวดนมแม่ <laughs> ล่างขวดนมไปแล้วย่างหนีเห็นไหม ฮะ กบหน่อยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเจ้าเบิ่ง ไต่เมื่อวานนี่ปนแสบเขาเดี๋ยวเขาไต่มาให้อีกเบิ่งไงนะ ต้มไปต้มไปไม่ใช่หนูปน โอ้ยมันก็ได้อยุ่แหละแต่บ่ความให้ โอ้ใส่แว่นใส่รู้ใส่แว่นตา อ้า เธอ ไหนยายดูหน่อยสิ โอ้โห แว่นแว่นเป็นกระตักนะแต่ว่าเขาเอามาเล่นแล้วเขาก็ ยังไม่ให้ใส่เพราะว่าเขายังไม่รู้จักเก็บ โอ้นะเขาจะลงละใส่ผิดข้างหน่อยยายใส่ข้างใหม่ให้หน่อยรองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวเอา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 เข้าก่อนแล้ว
ซ้ายขวาขวา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เอาใส่เลย เอาใส่ให้มันถึง อ่าเอาใส่เลย
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่สิบวันนี้นะ สิบค่ะ
โอ้สิบสิบ โอ้ยเขาใส่แว่นเออ เออให้ได้กวาดตั้งหน้าบ้านนั่นแหละกวาดหน้าบ้านออกให้แน่ไปเล่นหน้าบ้านนั้น
ยังจะไปกวาดให้ก่อน
ไม่นางกวาดดิน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
มาได้หน้าบ้านยายกวาดแล้วนี่
กวาดหน้าบ้านอยากอาบน้ำก็ไปอาบ
ป่าเขาปูไหมหรือป่า
อาบ เฮ้ยปูห้างนี่เขาปูห้างนี่สาดเขาปู
สาด
โอ้โอ้โอ้ยฟ้าวโพดว้าย เอาก็ดูท่าทางสิ ดูนั่งเพชรจังไหน
ใส่แว่นนะ
เฮ้ยใส่แว่นตา นาง อ่า ควายสวยไหมลูกควายจะเอาตัวที่มันถูกให้ยายไหมสัก เอาสักใบเดียวนะ เออนะ โอเคอู้ใส่แว่นเอา ฮะ เพชร
เอาแล้วว่าซื้อน้องควายเด้อ
เพชรอ่ะ ตัวไหนคะ ชื่ออ่าตัวชื่ออะไรเดี๋ยวให้เขาให้เขาให้เขาบอกว่าตัวอะไรหมายเลขคืออะไร เอาน้ำพลอยเป็นคนพูด
ตัวไหนคะ
ตัวเนี้ยเลขอะไรล่ะลูก
สีอะไรนะสีอะไรก่อน
ไม่ต้องเอาออกลูกไม่ต้องเอาออกมาให้ยายดูซิ ถูกไหม ถูก
ถูกเว้ย
โอ้ย อะไรอ่ะเก้าหกห้าสามเก้าเก้า เอาคือพี่ตะเก้า
ว้าย นี่ไปไทยมา
ตาฝนนี้
หาคนโต
น้องเพชรไปไหน
เพชรเพชรเรียกเพชรออกมาหน่อยนะเพชรอยู่ข้างในตาฝน อืม เออบอกว่ามาเอานี้หน่อยให้ยายหน่อยเอาโชคให้ยายหน่อย
เพชร เพชรมาดูนี่เพชร
มดแดงใต้แขนลูกข่อยอุ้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 ยมดแดง นั่นนั่นนั่น
โอ้มามามาเบิ่งนี่เถอะ
สวยจัง
อุ้ยขาขาขาเอาขาออกเอาขาออก หลวงปู่อยู่นี่เห็นไหมนี่สาธุก่อนนี่หลวงปู่สาธุก่อนสาธุสองมือวางดีๆสาธุจ้า ดำมันเป็นเลนรถ เออปูปูปูจ้าหรือยังนี่เห็นปูสาธุ นั่นเห็นไหม เอาหนูเอาไหมนี่ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเออใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็น
แล้วพอจะแกะให้
ไปไหนอันนี้
น้องเพชรน้องเพชรนั่งทางในก่อนใจดีๆใจเย็นๆน้องเพชรใจเย็นๆ เอาที่มันถูก เอาที่มันถูกนะไม่ถูกไม่ต้องเอานะคะ ยายไม่มีตังค์ซื้อขนมให้กินนะ อ่า ไหนน้องเพชรมาดูซิน้องเพชรได้ตัวอะไรเดินมาทางนี้วิโถถอยไปอีกเออ ปั๊บ อ๋อตัวนี้เหรอลูกห้าเก้าสี่แปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าอย่าฉีกนะอย่าฉีกไม่เอานะอย่าฉีกนะ ได้แล้ว เอาไปไปพี่โซไปไปไปเฝ้าไป โอ้ยเดี๋ยวเบิ้งโทรศัพท์อ่ะพี่โซอย่าเอาซูเปอร์แมนให้น้องดูนะ
โอเคจ้า
เอาพี่น้องพลอยเอามานี่น้องพลอยไม่ให้น้าก่อนมาคิดตังก่อน นั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าดูดูไดอาน่าหรือว่าอ่าอะไรนะอ่าปิงไบก็ได้นะลูกซูเปอร์แมนไม่เอาต่อยข่อยเบิดมือ เออ โศกมวยกัน เฮ็ดเหมือนเขาเลยเหมือนซูเปอร์แมนเลย เออ อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่ไม่รู้จักมาข้างนอกไปทำไมข้างในอ่ะ ข้างหนูเท่าไหร่มาจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนค่ะมาจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนนะยายด้วยกัน โอ้ยตาโช
แต่ความในตั้งแต่สุดท้าย
อืมอ่ะอ่ะเท่าไหร่คะถามดูซิถามเท่า เออ ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเหรอคะลูกตาเล่อยู่นู่นหนูไปเอาตังกับตาเล่มาจ่ายเลย
ตาเล่ค่ะห้าร้อย
ตัง ตังห้าร้อยตาเล่ของตาเล่นะ
เอาเอาให้ตาเล่นะ เอาตังมาจ่ายด้วยห้าร้อย <laughs> เทหน้าบ้านนี่ เวลารถว่าสิเฮ็ดลงรถว่าจะจอดให้ลูกให้เต้านี่ย้ำเขามา อืม
อันนี้เป็นเรื่องกระสินเลยนะ มันมาแบบไหนเนาะจะกินอะไร เป็นไหม เลี้ยงตัวนี้นะเพิ่น
ได้แล้วค่ะพี่น้อง เอาจ้ะ
จำกันกับตัว
บ่ให้ข่อยเรียกเลย คุณน่ะ
เรียกเอาบ่สั่น
สามเก้าเก้าห้าเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งห้าสองเก้าแปดเก้าศูนย์
แม่ย้ายก็เรียกก็ไม่หาร้อย
เขาเรียก
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
คนที่จะเรียกก็
เจ็ดเก้าสามเออ
เก่างามนี่เนาะ
เออมีมีแต่เก้าเก้าวัดสุไหวไหม
จ้องไว้เก้าเจ็ดนี่อะไรอย่าง
อันนี้ยังมีเก้าอีกข้างหน้าอีก เก้าเจ็ดยังติ
นั่นเด็ก
บ้านเลขที่ว่าได้ออกจักเถี่ย เอามา เออ
เพียงไว้ผลเอาถึงวันที่
นั่นน่ะ
เจ็ดเก้าแล้วบ่
วันเก้าเดี๋ยวไว้ว่า
แกนถือกับเขาถือ
กระเมียนอยู่ ต้นกระ
ไก่ใส่ยี่สิบบาททนเด้อบ่ได้ว่าบ่ได้เต็มสองพันเด้อ ยี่สิบบาทเท่านี้ เอาให้ใส่นั่นน่ะ
ก็น่ะ
เอา